ครับ CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนอการ ใส่เบาะแคปนะครับ ของรถ D-Max ปี 2005 2006 2007 ถึง 2011 นะครับ วิธีการใส่คืออย่างนี้นะฮะเบาะแคปรุ่นมีพนักพิงนะครับ สิ่งแรกก็คือเอาของเดิมออกก่อน นะเอาของเดิมออกปุ๊บนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อนนี่เวลาเราเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้ว เราก็เอาไม้ออกนะฮะเนี่ยมันตรงนี้จะมีไม้อยู่นี่นะฮะฉีกออกมาปุ๊บดึงเอาไม้ตรงนี้ออกมานะครับค่อยๆเลาะปุ๊บระวังนะไอ้ตรงนี้มันจะบาดมือนะฮะนี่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 นะฮะค่อยๆดึงดึงปุ๊บเอาไม้ตัวนี้ออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะดึงพนักพิง เป็นกิ๊บนะครับ เราดึงออกมาเลยค่อยๆดึงนะครับ ทีละข้างดึงตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะครับดึงฝั่งโน้นแล้วก็มาดึงฝั่งนี้มันจะพวกพวกพวกไงครับ แล้วดึงออกมานะฮะดึงออกมาปุ๊บนะครับ นี่นะฮะก็ดึงออกมานะฮะเสร็จแล้วเราจะทำการใส่ตัวใหม่ลงไปไอ้ตัวใหม่เนี่ยนะฮะเราเตรียมมาข้างนอกนะฮะมันจะมีอย่างนี้ครับ นี่มีแยกสองส่วนตัวนั่งและก็ตัวพิง นะฮะ ตัวนั่งก็จะต้องมีถุงสกรูให้นะฮะ นะครับ ตัวพิงของเราเนี่ยก็จะมีเห็นไหมฮะตะขอ ทั้งหมด4จุดนะครับนี่4จุดนี่คือตัวพิงนะครับ แล้วก็จะมีขาเหล็กอยู่ข้างล่างนะฮะขาเหล็กซ้ายขวา เราก็เอาตัวพิงตัวนี้เข้ามาใส่ในรถนะครับ ยกเข้ามาใส่นะครับ ก่อนใส่เนี่ยนะครับ เราก็ต้องมา ดูตำแหน่งก่อนนะฮะมี1 2 3 4นี่นะครับไอช่องตะขอเหล็กที่ผมชี้ให้ดูตอนแรกเพื่อมาใส่กับตัวนี้ ก่อนที่จะใส่ตัวนี้เราก็จะต้องถอดน็อต2ตัวก่อนนะครับน็อตตัวนี้ตัวซ้ายกับตัวฝาถอดออกมาเลยครับ สองข้างนะครับ ถอดฝั่งโน้นด้วยฝั่งนี้ด้วยนะครับ นะ ถอดก็ไม่ยากแค่ขันน็อตเบอร์10ออกนะครับนี่ถอดออกมาเลยครับ นี่ผมถ่ายให้ดูนะฮะถอดออกมาสองฝั่งนะครับ พอถอดออกมาปุ๊บ นะ เอาตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับ ถอดพนักพิงเดิมก่อนนะครับ แล้วเอาตัวใหม่ใส่เข้าไป นี่ตัวพนักพิงฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ นี่ช่างเพื่อความรวดเร็วนะครับก็เพิ่มเป็นจาก1คนเป็น2คนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับเนี่ยเกี่ยวให้ลงล็อก นะครับ เกี่ยวลงง่ายๆเลยครับ พอง่ายไปปุ๊บนะสังเกตนี่ใต้ล่างนะครับ เราใส่ตัวล่างลงไป นะฮะใส่ตัวล่างอย่างนี้ครับ เห็นเลขไหมครับ แล้วก็น็อตนี่ใส่เข้าไปให้ลงตรงรูเดิมนะครับระวังอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปหมุนลงไป ด้านซ้ายด้วยด้านขวาด้วยนะครับค่อยๆใส่ลงไปนะครับ เนี่ยหมุนไปอย่างนี้ เอามือดันนิดนึงบางคนก็เอาหัวดันไปเลยนะฮะเนี่ยขันลงไปนะครับ ทั้งสองฝั่ง นะฮะแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ สองตัวขันให้แน่นนะครับ นะฮะ ใส่เลยนะครับลองให้ลงล็อกเต็มที่นะครับ นะ นะครับใส่ให้แน่นนะฮะสองฝั่งนะครับ ไม่ยากนะครับ นะฮะ แล้วเราช่วงนี้มันจะวิ่งไปตามแนวของมันนะครับนะฮะซ้ายขวานะครับ พอเสร็จแล้วนะฮะก็จะเอาตัวนั่ง นะครับตัวนั่งมาใส่นะฮะ ครับตรงนี้ลงไปปุ๊บนะฮะแล้วเอาตัวนั่ง นะครับ สองข้างเวลาใส่แล้ว นะตัวนี้ก็ปรับลงไป นะครับ ปรับลงไปข้างล่าง นะฮะ ม้วนไปอย่างนี้ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ พนักพิงเสร็จก็จะต้องเป็นตัวนั่งนะครับตัวนั่งก็เตรียมที่จะยิงสกรูนะครับสกรูมีทั้งหมด4ตัว นะฮะ ครับ สกรูแบบนี้นะครับเนี่ยให้ดูนะฮะนี่สกรูที่เรามีให้อยู่ในถุงพลาสติกนะครับพร้อมกับสว่านถ่านเครื่องมือใช้2อย่างประแจเบอร์10กับสว่านถ่านนะฮะแล้วก็ยิงวิธียิงนะครับยิงสกรูเนี่ยนะฮะ ผมบอกวิธีการเล็งให้ง่ายๆนะครับ นะ ตั้งสองข้างมันจะมีตีนตุ๊กแกก่อปุ๊บจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตเนี่ย นะจะเห็นเลยเห็นตัวนี้นี่ครับเห็น หมุดเดิม นี่ นะเห็นหมุดเดิมเห็นไหมครับให้อยู่ตำแหน่งประมาณครึ่งครึ่งของหมุดเนี่ยนี่ประมาณครึ่งครึ่งอย่างเงี้ยครับ ทำสายให้ฝาให้เท่ากันแล้วก็ยิงสกรูลงไปครับ เนี่ยครับ ยิงสกรูลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บนะฮะนี่ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับยิงอย่างนี้นะครับ แคปเปิดไม่ได้นี่พื้นที่จะจำกัดนิดนึงนะครับ ยิงซ้ายขวา แล้วก็ยิงฝั่งโน้น นะฮะ ยิงทั้งหมด4จุดนะครับก็คือกะระยะกันนะครับยิงฝั่งโน้นด้วยฝั่งนี้ด้วยนะฮะ ครับ
ยิงไปก่อน
ยิงลงไปนะครับ
ยิงให้มัน
ไปยิงไปก่อน
ตรงสัน
ยิงไปอย่างนี้ครับให้ถึงเหล็กนะครับบางคน ไม่ขยับถึงเหล็กเอ๊ะทำไมอยู่ไม่อยู่นะฮะยิงทั้งหมด4จุดนะครับ พอยิงทั้งหมด4จุดแล้ว นะฮะ ครับยิงไปเลยครับ นะฮะก็สำคัญคือให้อยู่ตรงร่องนะฮะมันไปไม่ไปไหนเพราะว่ามันมีเหล็กอยู่ข้างล่าง นะฮะ ประมาณ เฉลี่ยนะฮะ4ตำแหน่งไม่เท่ากัน ครับ เนี่ยแล้วก็งับตัวนี้ปิดลงไป ปึ๊บ นี่อย่างนี้ ครับเวลาเอาเครื่องมือนะฮะดึงขึ้นนะเราทำสัญลักษณ์ฝั่งโน้นไว้เปิดมาทั้งอันนะครับ ใช้แรงนิดนึงเปิดเอาเครื่องมือนะครับแล้วก็เปิด อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะเอาเครื่องมือ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะฮะเปิดทั้งสองข้างได้เลยนะครับ นี่เวลาเอาเครื่องมือนะครับ เปิดเอาอย่างนี้ นะครับเปิดเครื่องมือมาดูนะครับ เมื่อกี้ยังเห็นไม่ชัด นะ นะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ นี่ขั้นตอนง่าย ๆนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ฟัง ที่สั่งซื้อไปแล้วเอาไปติดตั้งเองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ